พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ถวายน้ำสงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา 17:04 น.ขบวนรถยนต์เชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านประตูวิเศษชัยศรีประตูพิมานชัยศรีไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวัง โดยมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อถวายน้ำสงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพระภูษาตาตรกรรมคลุมพระบรมศพ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระบรมศพบูชาพระพุทธรูปประจำพระชมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมศพ แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ถวายน้ำสงฆ์ที่พระบาทพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งน้ำพระสุคนที่พระบาทพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับหม้อทองคำลายกลีบบัวบรรจุน้ำสงฆ์พระอบแก้วบรรจุน้ำขมิ้นและพระอบแก้วบรรจุน้ำพระสุคนทรงส่งที่พระอุระพระบรมศพ ทรงหวีพระเกศาขึ้นครั้งหนึ่งทรงหวีลงครั้งหนึ่งแล้วทรงหวีขึ้นอีกครั้งหนึ่งและทรงหักพระสางนั้นวางในพาน เจ้าพนักงานประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะปี่พาทดทหารกองเกียรติยศพระบรมศพถวายความเคารพ ดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีทหารปืนใหญ่ยิงปืนถวายพระเกียรตินาทีละ1 นัดตลอดเวลา เมื่อเชิญพระบรมศพลงพระหีบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางซองพระศรีทองคำลงยาบรรจุดอกบัวตูมและธูปเทียนที่พระอุระพระบรมศพทรงรับแผ่นทองคำจำหลักลายดุลมีพระกันปิดพระพักตร์ทรงรับพระชฎาทองคำลงยาวางข้างพระเศียรพระบรมศพ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และพระตำรวจหลวงเชิญพระหีบพระบรมศพไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระดำเนินตาม เมื่อประดิษฐานพระหีบพระบรมศพบนพระแท่นแว่นฟ้าทองประกอบพระโกศทองใหญ่ภายใต้พระเศวตฉัตร9ชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวางมีชุมสายฉัตร5ชั้นบังแทรกฉัตร7ชั้นต้นไม้ทองเงินณมุขตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง2ชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบ จากนั้นทรงทอดผ้าไตร11ไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาเสร็จแล้วทรงทอดผ้าไตร11ไตรจำนวน2เที่ยวแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงทอดผ้าไตรจนครบ93ไตรเท่าพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทแล้วทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ เมื่อครบ4จบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรพระราชาคณะหนึ่งรูปที่จะถวายอดิเรกและพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม8รูป พระสงฆ์สดับปกรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าพระโกศพระบรมศพทรงกราบ ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ
พิธีและพิธีสำคัญในการถวายพระเกียรติยศแก่เจ้านาย เนื่องจากเป็นพิธีสุดท้ายที่ผู้อยู่เบื้องหลังสามารถถวายความ ลายได้อย่างสมพระเกียรติยศ ดังนั้นจึงมีขั้นตอนและธรรมเนียม
ประกาศสำนักพระราชวังเรื่องการถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนี้ 1. พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้ากราบสักการะเบื้องหน้าพระบรมศพณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 ในการนี้ได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย 2. พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 15 วันทุกวันเวลา 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 3. พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 100 วันจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดปัตตานี วันนี้เวลา 16:11 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีในการมอบรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 18 ประจำปี 2568 จังหวัดปัตตานีโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีเทศบาลเมืองปัตตานีร่วมการจัดงานทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระหว่างวันที่ 4-6 สิงหาคม 2568 ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมรู้หลักธรรมคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้อย่างถ่องแท้ โอกาสนี้นายอานัสวาโดผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศประจำปี 2567 อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน จากนั้นนายสมานก็พิทักษ์แปลความหมายเป็นภาษาไทยเป็นคำสอนที่ให้ข้อคิดต่างๆเช่นอิสลามสอนให้ยึดมั่นในความยุติธรรมและความซื่อสัตย์โดยห้ามโกงกินแย่งชิงหรือเอาทรัพย์สินของผู้อื่นมาโดยมิชอบไม่ว่าจะอ้างกฎหมายหรืออำนาจผู้ปกครองเพื่อปกปิดความผิดก็ยังคงเป็นบาปใหญ่ในสายตาของพระองค์อัลลอฮ์ ผู้ศรัทธาที่แท้จริงต้องเคารพสิทธิและศักดิ์ศรีของผู้อื่นและดำรงตักวาความยำเกรงในการแยกแยะผิดถูก ภายในงานมีการยืนเพื่อถวายความอาลัยเนื่องจากการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 18 ประจำปี 2568 แก่ผู้ชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่นายเผาซีหมะผู้แทนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชและผู้ชนะเลิศฝ่ายหญิงได้แก่นางสาวการิมะฮายีบาราเฮงผู้แทนจังหวัดภูเก็ตพร้อมมอบถ้วยรางวัลแก่ผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 อันดับ 2 และชมเชยกับมอบโล่แก่คณะกรรมการตัดสินและผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน พร้อมกันนี้นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีขอดุอาและขอพรจากพระเจ้าถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ จากนั้นผู้แทนพระองค์ไปลานด้านข้างมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเยี่ยมชมนิทรรศการโครงการชลประทานอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีโครงการอาคารบังคับน้ำคลองม่วงชุมพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสร้างแล้วเสร็จปี 2568 ปัจจุบันพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ยะลาและปัตตานีมีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวม 46 โครงการ นิทรรศการสืบสานภูมิปัญญาไทยใต้ร่มพระบารมีจัดแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศิลปาชีพเครื่องปั้นดินเผาพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพเครื่องปั้นดินเผาบ้านรอตันบาตูจังหวัดนราธิวาสและผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดปัตตานี เยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานเคลื่อนที่โรงพยาบาลปัตตานีที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกหน่วยตรวจรักษาพยาบาลราษฎรมีผู้ป่วยขอรับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ 6 คน จากนั้นผู้แทนพระองค์เดินทางไปที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีมอบโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลพระราชทานแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2567 ทั้งนี้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยจัดทำโครงการคัดเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปี 2526 เพื่อประกาศเกียรติคุณและสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามในจังหวัดอื่น จากนั้นมอบรางวัลพระราชทานแก่ผู้แทนโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ประจำปี 2567 สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาธิการได้พัฒนาโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามตั้งแต่ปี 2504 สนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการส่งเสริมโรงเรียนสอนหนังสือศาสนาอิสลามที่มีผลงานการจัดการศึกษาดีเด่นและนักเรียนที่มีความประพฤติดีซึ่งคัดเลือกเข้ารับรางวัลพระราชทานเพื่อเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้บริหารครูและนักเรียน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความว่าผู้มีหน้าที่แนะนำสั่งสอนศาสนิกชนและให้การศึกษาแก่เยาวชนนั้นนับเป็นผู้ที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติอย่างยิ่งเพราะได้มีส่วนในการสร้างทรัพยากรบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยความรู้ความคิดและคุณธรรมความดีอันเป็นรากฐานสำคัญของความสุขความเจริญในสังคมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะภาคภูมิใจและมีกำลังใจที่จะร่วมมือกันในการให้เข้มแข็งมากขึ้นในทุกด้านทุกระดับเพื่อให้งานสร้างสรรค์อันทรงคุณค่าที่ท่านได้ปฏิบัติมาด้วยดีแล้วนี้มีความต่อเนื่องก้าวหน้าและเป็นประโยชน์กว้างขวางยั่งยืนสืบไป จากนั้นผู้แทนพระองค์วางพานพุ่มของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวางพวงมาลัยจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารฮาลาลปรุงสุกใหม่และถูกสุขอนามัยพระราชทานแก่ผู้มาร่วมงานด้วย องคม